สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าสู่ ช่อง 3K Family วันนี้เพื่อนๆหนูมาด้วยค่ะ แนะนำตัวก่อนหนูชื่อว่าธารานะคะ ชื่อจริงชื่อว่าพี่ธรรมนะคะใครอยากกดติดตามนะคะ ก็กดได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อน้ำมนต์นะคะ ชื่อเล่นพี่ชื่อว่านาราค่ะ พี่อะ ชอบกินหนึ่งน้ำนัวมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านหนึ่งนมนัวค่ะ
อืม
แนะนำอันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือ มีกล้วยแล้วแต่มันหมดแล้วค่ะ แล้วก็นี่คือน้ำตาลที่เหมือนกระจกค่ะ และนี่คือขนมปังกรอบนะคะ นี่คืออันนี้คือขนมปังปิ้งใส่ช็อกโกแลต ต่อไปนะคะคืออันนี้คืออะไรนะคะขนมปังทอดค่ะ ไม่ขนมปังปิ้งอ่ะไม่ค่ะพูดผิดค่ะเป็นปิ้งนะคะจิ้มทุกอย่างได้เลยนะคะ
จิ้มอะไรคะจิ้มอะไร
มี
ที่แถวจุฬา
มีอะไรบ้างคะ
มีจิ้มมีอะไรจิ้มบ้างคะ
อันนี้อะไรคะ
มีชาเขียวไม่ใช่สังขยาค่ะสังขยา สังขยาผิดนะคะขอโทษด้วยนะคะ
ได้เดี๋ยวแห่มีแห่มาแห่
อันนี้หมดแล้วสังขยาค่ะอร่อยมากเลยนะคะของบอก
เอาเดี๋ยวไม่ได้จิ้มเลยค่ะลืมจิ้มเหรอคะ
อันนี้นะคะมันเป็นกระจกใช่ไหมคะ
ระวังระวังไม้กันระวังไม้
อันนี้นะคะเป็นกระจกใช่ไหมคะดูนะคะ ว้าว
โอ้กระจกกินได้
เนาะ
ตกลงที่จิ้มอันต่อไปคืออะไรคะสีขาวคืออะไรคะสีขาวคืออะไรคะ
ทุกคนดูอะไรนี่นะคะ เอามากินอันนี้ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ
ครีมครีม
คือ
ครีม
ครีมค่ะครีมค่ะ
ครีมและเนี่ยคะสีส้ม
และนี้ก็เป็นแบบ
ไข่เค็มไข่เค็ม
ไข่เค็มค่ะ
ไข่เค็มไข่เค็ม
ไข่เค็มที่ละลายค่ะ
อ๋อโอ้น่ากินมากอ่ะไหนเอาเข้าปากเลยค่ะเอาเข้าปากเลยค่ะ อ๋อ
เข้าปากทีเดียวปากเลอะเลยอ่ะ
ไหนไหนพิธาเอาพิธาเต็มปากละข้ามฟ้าข้ามฟ้าโชว์ชิ้นหนึ่งสิลูกโชว์ชิ้นหนึ่งอ่ะดึงออกมาจิ้มจิ้มแล้วก็กินชิ้นหนึ่งชิ้นกินโชว์เพื่อนหน่อย อันนะมีบังกล้องซะด้วยอ๋ออ๋ออ๋อชัดแจ๋วเลยจิ้มก่อนสิจ้าจิ้มก่อนสิจ้า
ไม่จิ้มค่ะจะลำให้ดูนะคะจะลำนี่ค่ะ
ไม่จิ้มข้ามฟ้าจิ้มไหมจ๊ะ
จะมาลำอะไรตอนนี้
นี่ค่ะ
โอ้โหนี่นะไหนเอามือบัง
และ เอามาปากเอามาค่ะเอาปากมาค่ะเอาปากมาค่ะคุณ
กินเลยค่ะ
อ่า
คะคุณคะเอาปากมาค่ะแม่
อ่ะ
นี่ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ่า
นี่นะคะอร่อยมากเลย ร้านที่แถวจุฬานี้นะคะ
เดี๋ ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆร้านไหมคะ
นี่ค่ะเป็นไอติมค่ะ
อ่า เราอยู่แถวนี้ก็พอค่ะไหนเราดูซิไปทางไหน
เลือกร้านก็แบบ
โอ้นี่บรรยากาศรอบร้านนะคะโอ้
นี่นะคะสัญลักษณ์ อันนี้ค่ะสัญลักษณ์ของร้าน นี่นะคะสัญลักษณ์ของร้าน
โอเค
นี่อร่อยมากเลยค่ะ นี่
ไหนไหนน้องนาน้องนาทำท่าเหมือนเพื่อนหน่อยเร็ว
มาที่ร้านนี้ได้เลยนะคะจะเจอกับข้าวที่ร้าน
ทำท่านี้ค่ะทำท่านี้ค่ะทุกคนทำท่านี้ค่ะ
โอเคปิดคลิปปิดคลิปแล้วปิดคลิปยังไงคะ
กดติดตามด้วยวันนี้ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้ขอนี้ก่อนนะคะเพราะวันนี้พี่ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปเดินตลาด
โอเคโอเคค่ะ
คลิปต่อไปจะไปเดินตลาดไว้พบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย EP 2สวัสดีค่ะ มาพบกันใหม่อีกรอบในช่อง 3K Family ค่ะ วันนี้สั่งแล้วนะคะ
EP
วันนี้เพื่อนหนูก็มาด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะหนูมาตลาดชื่อว่า I love Tryster
2
เย
วันนี้เราจะ
้
มาดูของกันนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะมาเริ่มที่โซนแรกนะคะ
ตามมา
ไปโซนกันค่ะ
อ๋อ
ว้าว อันนี้คือน่ารัก
น้องเขามีบาลาด้วย
ไม่ลองจับขนเขาสิคะ มาขายอันนี้ อันนี้ก็ขายค่ะ
ไม่ขาย
ลองจับดีคะหมูแดงหมู
แด งมา
อืม
แดงหมูแดงหมูแดง อันนี้นี่คือโดเรมอนตาโบ
ไปจับผมก็ซี่ดูเฉย
นี่คือกระต่ายที่ทับฝาจอ เลยค่ะ อยากได้อ่ะ ดูไปดูมาอยากได้เลย
เราไปดูซุ้มอื่นหน่อยไหมคะพาเพื่อนไปดูที่อื่นต่อไหมคะ
ไปดูซุ้มอื่นก่อนต่อ
โอเค
มีบางอันที่จะซื้อนะ นี่นะคะร้านต่อไปแล้วค่ะเราเจอร้านนี้ค่ะ โอ้โห ผ้าสด
เป็นของมือสอง
นุ่มมากเลย อยากได้ โอ้โห ดูตัวนี้สิคะ อยากได้น่ารักมากเลยนะคะ เป็นเก็บสัตว์ แล้วก็
อ๋อโอเคอันนี้เป็นเบอร์ใหม่พี่เหรอ
E L ค่ะ
ระวังนะระวังชนเขานะลูกของเขา
ไปร้านต่อไปกัน
โอเคแต่ใช้เบอร์เดิมใช่ไหม
ไปเดี๋ยวไปร้านต่อไปกันนะคะทุกคน ไปกันค่ะไปร้านต่อไปกัน สวยมากเลยค่ะ ร้านเสื้อนะคะเสื้อสวยมาก ดูกระโปรงเดรสค่ะอันนี้ไม่ไหวนะเธอดูดิอันนี้แบบ โอ้แซ่บเวอร์ค่ะ นี่ค่ะ โน
โอ้
ตรงนี้ก็เป็น นี่หมวกเหรอคะ
ไหนคะ
หมวก
อืม
อันนี้รองเท้า อันนี้เป็นหมวกเอาไว้ข้างใน ร้านต่อไปนะคะ จะเป็นร้านอันนี้เลยค่ะ ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ ตามค่ะ ร้านเจ็ดค่ะ ร้านข้างๆกันเลยนะคะ เจ็ดค่ะ อันนี้เราเคยมีเสื้อนี้แบบ baby baby ค่ะ อันนี้นะ baby สวยค่ะ แต่ข้างในเขาไม่ใช่ตัว อันนี้ไปอันต่อไปกันค่ะไว้
อันนี้ที่แถวจุฬานะคะแถวจุฬา
แซ่บเวค่ะ ไปร้านต่อไปกันค่ะ ใช่ค่ะไปร้านเป็นร้านอะไร
นี่หนังเรา
นี่ค่ะ หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเลยเจลองกินมือหนูดิ เบามากเลยค่ะ ไป อันนี้คือ น้องหมูเด้งกำลังกินมืออยู่
นี่นะคะ
และนี่คือ ช่อดอกอะไรคะ
อันนี้คือน้องหมูเด้งเปล่าป้านะ
คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ก็ด้วยนะคะ
ไม่เคยออก YouTube ไม่เคย
ชิ้นละประมาณ3,020 บาท ใช่ ใช่คุณอ่านผิดแล้วนี่20ใช่ไหม3 3 20เดี๋ยวเราจะตามเรามาเลยนะคะ
ดอกไม้สวยมากค่ะ
ด้วยนะคะ
อืม
ไปร้านต่อไปกันค่ะ ร้านต่อไปไหม เจอร้าน ตอนนี้นะคะเราถึงร้าน ชิบะสตอรี่สนุสตอรี่ค่ะ
ว่า
มีน้องหมาด้วย
มีน้องหมา
อู้
ค่ะ
เด็กๆขึ้นไปนั่งเลยสามคนเด็กๆขึ้นไปนั่งเลยสามคน
ขอทางอยู่ไหนคะ ยังไม่ดูเลยอะลองดู ดมดม นี่ค่ะขนน้องก็นุ่มนะคะจับได้ค่ะเขาบอกว่าไม่ดุนะคะ แต่ต้องระวังนะคะ ถ้าเราทำให้เขาตกใจ เขาจะกัดเราได้ ทุกคนดูดิคน
น้องตุ้ยมากเลยอ่ะ
เขาชื่อว่ามะลิ มะลิ ค่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าร้านกันเถอะค่ะ มีน้องหมาตัวปลอมอยู่ตรงนี้ด้วย เหมือนคล้ายๆของ
โอเคไหมคะ ขอบคุณพี่เขาด้วยนะ
ไปกันเถอะ
ขอบคุณพี่เขาด้วยนะ ขอบคุณนะครับ
จับหัวเลย หน้าร้านก็จะเป็นประมาณก็จะน่ารัก
อุ้ย
อย่าไปจับอย่าไปจับเดี๋ยวมันรูด ห้ามแตะต้องอะไรเวลาอย่างเงี้ยให้ดูเฉย
ไปดูร้านต่อไปกันนะคะน้องหมาชิบะ
นะคะต่อไปนะคะโอ๊ย อัด
ค่ะ น้องหมาชิบะเต็มร้านเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะลงแล้วนะคะ นี่นะคะ เต็มร้านเลยค่ะทุกคน ขนาดก้อยก็ยังเป็นน้องชิบะเลยดูสิคะชิบะสองนี่ค่ะ ดู รู้ไหมว่าร้านเนี้ยน่ารักมากเลยนะคะแถมข้างในไปดูในร้านกันค่ะไปค่ะนะคะ นี่ค่ะทำให้เราดูค่ะ น้องชิบะค่ะน้องชิบะเต็มเลย น้องชิบะ ไปร้านต่อไปกันค่ะ ร้านต่อไป
ตั้ม
ร้านทำเพลง ตอนนี้ค่ะเราถึงที่กินร้านทำเพลงแล้วค่ะพออำคำพอเอกอเพลงค่ะเขาไม่ได้เรียนแบบนี้เขาเรียนแบบนี้นะคะ
ๆเอาหมูย่าง
พอสระอำคำพอพาสระเอกอเพลงค่ะเขาชอบเพลงแต่ตอนนี้นะคะคิวเต็มค่ะ
เชิญครับ
แต่เราก็นั่งรอแล้วเราก็ดูเมนูไปด้วยค่ะ
เปิดเมนูทีละหน้าไง
ดูนะคะดูนะคะเขาให้ โทรกดไป
อ๋ออันนี้หลังกินข้าวเสร็จใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เป็นสลับค่ะ
เป็นอะไรคะ
เอาไว้คน
คนกดเลยคะ
ไหลย้อน โอเคค่ะ นี่มาดูเมนูคอหมูย่างไก่ทอดว้าวน่ากินมากเลยค่ะ นี่นะคะ
นะคะ คืออันนี้คือน่าจะอร่อยนะคะหนูอยากกินมากเลยค่ะ
อร่อยอันนี้หนูกินไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสีแดงบอกห้ามกิน
น้องพี่
นี้แป้งพิซซ่าพิซซ่า
เป็นเกรดเลือดต่ำค่ะ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นเลย
อันนี้ก็เสร็จ และเดี๋ยวเราจะไป EP 3ด้วยการแสดงจริงค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันก่อนนะคะ
กินอาหารก่อนเราไปกินข้าวก่อนนะคะ
ไปกันเลย
บ๊ายบาย ปิดคลิปเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ตอนนี้ก็เข้า ถ่ายคลิปอยู่ใช่เปล่า สวยมากนะคะทุกคนเราดูคลิปอยู่นะคะ ทุกคนกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็หันไปตรงนู้นเลยค่ะหันไปดูค่ะ
มาแล้ว โอ้ วัน ดังคำกล่าวว่าราชการเส้นศาสตร์ไทยทำชาติ ได้ หากมีใครไม่อยากได้เงินทอง เธอหักโหมเพียงเท่านี้เป็นความ
นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้การแสดงหมดแล้วค่ะตอน
นะคะบ๊ายบาย เราต้องไปนอนแล้วค่ะ ตอนนี้มืดแล้วค่ะเราก็ชมการแสดงเสร็จแล้วนะคะ
นี้การแสดงก็หมดแล้ว บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายมาหมูเด้ง
บ๊ายบาย หมูแดงหมูแดงหมูแดง
บ๊ายบาย